จังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่พบเห็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับกำแพงเมืองที่เหลืออยู่อย่างสมบูรณ์ แม้จะมีการบูรณะซ่อมแซมมาบ้างแล้วก็ตาม กำแพงเมืองเชียงใหม่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยแต่ละมุมของสี่เหลี่ยมเรียกว่าแจ่งทั้งสี่ คำว่าแจ่งในภาษาเหนือหมายถึงมุม ซึ่งถือเป็นป้อมปราการของเมืองในอดีต แจ่งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกว่า แจ่งศรีภูมิ เดิมชื่อแจ่งสลีภูมิ ถือเป็นจุดแรกเริ่มของการสร้างเมืองเชียงใหม่ แจ่งทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เรียกว่า แจ่งกะตั้มหรือแจ่งคะต๋ำ แจ่งทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เรียกว่า แจ่งกู่เฮือง แจ่งทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เรียกว่า แจ่งหัวลิน กำแพงเมืองเชียงใหม่เป็นสิ่งที่อยู่คู่เมืองมาเนิ่นนาน ตั้งแต่การสถาปนาอาณาจักรล้านนาในรัชสมัยของพระญามังราย โดยประตูเมืองชั้นในถูกล้อมรอบด้วยคูเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละประมาณ 1.63 กิโลเมตร ในอดีตใช้ในการป้องกันข้าศึก ส่วนกำแพงเมืองชั้นนอกมีลักษณะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว หรือรู้จักในชื่อกำแพงดิน ปัจจุบันสามารถพบเห็นกำแพงเมืองที่ว่านี้เพียงบางส่วนเท่านั้น เนื่องจากกาลเวลาที่ผ่านไปทำให้กำแพงเมืองเชียงใหม่มีสภาพทรุดโทรม อีกทั้งเมืองเชียงใหม่ที่มีการพัฒนาขึ้นทำให้ต้องรื้อถอนกำแพงบางส่วนเพื่อสร้างเส้นทางในการคมนาคม ส่วนประตูเชียงใหม่ด้านในประกอบด้วย 5 ประตู ประตูแรกคือ ประตูช้างเผือก หรือประตูหัวเวียง ซึ่งเป็นประตูที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือ และเป็นประตูเอกของเมือง ถือว่าเป็นประตูมงคล โดยประตูนี้จะใช้เป็นทางเสด็จของกษัตริย์ผู้ปกครองเมือง ในการเข้าพิธีบรมราชาภิเษก ประตูท่าแพ เดิมมีชื่อว่าประตูเชียงเรือก อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเมืองเชียงใหม่ ชื่อประตูเชียงเรือก มาจากที่ประตูตั้งอยู่บริเวณบ้านเชียงเรือก แต่ในเวลาต่อมาเกิดน้ำท่วม ทำให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงได้เปลี่ยนชื่อเรียกประตูเป็นประตูท่าแพชั้นใน โดยชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าประตูท่าแพ ทิศใต้ของกำแพงเมืองเชียงใหม่นั้นมีประตูอยู่ด้วยกันสองประตู คือ ประตูเชียงใหม่ หรือประตูท้ายเวียง แต่เดิมถูกใช้เป็นเส้นทางระหว่างเชียงใหม่ไปยังเวียงกุมกามและลำพูน และประตูสวนปรุง หรือประตูแสนปรุง กล่าวกันว่าหากมีผู้ใดเสียชีวิตในตัวเมืองเชียงใหม่ ให้นำศพออกไปยังสุสานผ่านทางประตูนี้ ประตูด้านทิศตะวันตก เรียกว่า ประตูสวนดอก ซึ่งเป็นทางออกไปยังอุทยาน และมีวัดสวนดอกตั้งอยู่ ปัจจุบันถึงแม้ประตูเมืองเชียงใหม่จะหลงเหลือไว้เพียงซากปรักหักพัง เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่เป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดเชียงใหม่ให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสแล้ว ยังทรงคุณค่าอย่างมิเคยถูกลืมเลือน